สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไป
ฟิวเจอร์
นครนะคะ
ไม่เรามาวัดบัวขวัญ
เจอร์ <laughs>
ถึงแล้ว
นี่ที่อะไรมีกล้องตัวเดียว
ตอนนี้เรากำลังจะไปนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็ไปสตูลต่อจ้า
ของสั่นไม่ไหว
เจอกันที่นู่นนะคะ
โอ้โหเฟก
เราแวะพักกันที่นี่นะคะฮอตโต้
แล้วก็ค่อยซื้อแบบไปกินบนรถ
ไว้จ้ะ แต่ว่ามืดเกินอ่ะ
มืดมากอะ ดูดิ ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน เราถึงประมาณประจวบเกือบถึงชุมพรแล้วนะคะ แล้วก็แวะพักรถกันค่ะ
ไอ้แชมป์มึงไปนั่งปลาหมึกดิ
ดังเอียดเลยนะ เหมือนมีคนหิวค่ะตอนนี้นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไก่มากินหมด
ชิลไหมคะ ออกกำลังกายยามเช้านะคะ ฮัลโหลแชมป์
สวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่เขา
ศูนย์
แค่นี้เหรอ เขาศูนย์นะคะ ที่นครศรีธรรมราช
ทานอาหารเช้าน่ารักอะ
วิวดีมากแนะนำค่ะทุกคน
ใครมีเงิน
ใครมีเงินมึงมาถามในกล้องไม่ได้ อากาศดีมาก
ก็เอามาก่อนสัก20อะ
วันนี้คือวันอะไรวันศุกร์ก็คนได้อยู่
วันศุกร์ ถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
กินปะเนี่ยปลาตั้งโกะอ่ะ เอาก่อน
แวะเก่ง
ไหนอันนี้ห่อ10 บาท อันนี้ชิ้นละ5 บาทครับ
สี่ชิ้นปะคนละชิ้น
ฮะ มาอย่างไม่ได้ที่
มีหลายอย่างมาก มีโจ๊กอะไรอย่างเงี้ย มีที่ให้นั่งกินชมวิวเอยใดต่างๆอ่ะทุกคน <laughs> แต่เราเดินกินค่ะ ดูดิ ระวังแท่นลงไปด้า
แชมป์ไม่เอานะ
สวยมากอ่ะ แม่ดู ก็คือมีวิวหลายมุมเวอร์ ทางขึ้นมาก็สวยด้วย
แถม
มีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ 1 2 3
เขาเป็นชาวต่างชาติ
พูดภาษาต่างชาติได้ฟังไหม
ชาวต่างด้าว
อาจจะ 有啊，就有有，我就有有有，一เหี้ย
อ๋อ ต้องมาแล้ว ที่ศูนย์เขาศูนย์
เขาศูนย์
ดูให้ดูทานพอ
คนนี้ไม่ได้อาบน้ำครับคนนี้ไม่ได้อาบน้ำนี่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำครับ
เจ๊
เราขับรถมา15 ชั่วโมงเรายังไม่ได้นอน
ไม่เพื่อมางานบวช เรามางานบวชอันนี้เราแวะ
เรามางานบวชเพื่อนนะครับประเด็นหลักคือเรามางานบวชเพื่อน
ขับรถมา15 ชั่วโมงเพื่องานนี้
คนที่นี่แบบ very good มาก หน้าเราสดใสขนาดเนี้ยไม่มีใครรู้หรอกว่าเรายังไม่ได้นอน แปลงร่างแล้วจ้าแต่ยังไม่ได้นอนเหมือนเดิม <laughs> ลำมาตั้งแต่เมื่อวานจ้าเรามางานบวชเพื่อนเรา คนนี้นะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายเวลา
นี่ ตื้นตันใจไหมคะ มาไกลถึงนคร
ไปไหนก่อน
เพื่อนค่ะ
ในขณะที่มึงกินของหวานและผลไม้แล้วนั้นข้าวยังต้องกินต่อ
เอาอันนี้มา
เป็นไงอร่อยปะ
ปลาอร่อย
อาจจะกินแต่ปลา
แต่ข้าวจานที่3 แล้วนะบอกปลาอร่อย
บอกจานเดียว
บ้า เพื่อกินข้าวจานเดียวเดียวอะเอาจริง
มาถึง
บ้า
ๆบ้านี่เอามาครึ่งถุงเลย
คือของกินเยอะเวอร์ เต็มไปหมด
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะพาไปดูวิวตรงนู้น
ไปเลยค่ะ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำ
ที่เดียวกับ
แบบดีมากอากาศคงจะดีอะตอนเช้าๆที่พักเยอะมากลองหากัน ชิลๆอะค่ะริมน้ำดีเนาะลมพัดเย็น
เจอได้ตามงานบวช
วันที่2แล้วจ้า ฮัลโหล
กระโดดขึ้นรถ
วันนี้วันที่2นะคะเราจะไป งานบวชค่ะแล้วก็ไปวัดไอ้ไข่นะคะแล้วก็ไปสตูลต่อค่ะ สุดท้ายแถวเอาเบา
ตอนนี้นะคะเรากำลังส่งเข้าโบสถ์นะคะ ค่ะ ไปแล้วจ้าเข้าโบสถ์ไปแล้วจ้า
ในระหว่างที่รอนะจ๊ะ
ตาหน่อย
มาคาเฟ่จ้า คาเฟ่แบบไกลมาก เราวาร์ปกลับมางานบวชแล้วนะคะ
หลวงพี่ต้อง
วาร์ปกลับมางานบวชแล้วค่ะไกลเมื่อกี้
ไม่ก็คือ รวยแล้วนะ
เราจะมาถ่ายรูปรวมกันนะ
ตั้งกล้องถ่ายรูป
มันไหลเว้ย
ตั้งกล้องถ่ายรูปงงไหม
จบ
ยืนค่ะยืนมายืนค่ะ เดี๋ยวค่ะ
ดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ
อีเนยลืมกระเป๋าไว้นครค่ะ เราจะไปเกาะกันนะคะ
เราอยู่ฝั่งทะเลอันดามันนะครับ
อันดามันค่ะ ทุกคนดูนะคะว้า
ตอนนี้เรือโครงเคลงมาก
ว
โอ้ my god
น้ำใสมาก
อย่าหัวหายนะจ้าแม่แจกกุ้งเยอะไปหน่อยเนาะ